ทหารไทยอ่ะเป็นผู้กล้านะจริงๆผมเห็นทุกวันเลย เป็นผู้กล้าผมก็ยอมรับกล้ากับใครกล้ากับคนที่ไม่มีทางสู้นะคนตัวเล็กตัวน้อยอ่อนแอ
คุณเขมรที่ใส่แว่นฟังผมให้ดีๆนะผมเห็นคุณพูดจาดีตอนเปิดคลิป คุณตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะสื่อสารให้ดีๆใช้ทุกเซลล์สมองที่คุณมีในการเค้นออกมาเพื่อฟังสิ่งที่ผมจะพูดฟังให้ดีนะถ้าสมมติสลับบทบาทกันประชาชนเขมรกลายมาเป็นประชาชนชาวไทยแล้วประชาชนชาวไทยต้องไปปะทะกับทหารเขมรที่ชายแดนคุณรู้ไหมครับว่ารัฐบาลไทยจะทำยังไง ลองจินตนาการดูนึกออกไหม นึกไม่ออกอ่ะฟังฟังฟังรัฐบาลไทยจะอพยพทุกคนที่คุณพูดว่าเป็นกลุ่มเปราะบางคนแก่คนท้องคนป่วยพระสงฆ์องค์เจ้าเด็กน้อยทุกคนจะโดนอพยพออกมาที่ศูนย์พักพิงเพื่อได้รับการดูแลเป็นอย่างดีและจะไม่ให้เข้าไปปะทะหรือได้รับความเดือดร้อนจากทหารเลยแต่บ้านคุณผมเรียกคุณว่าคุณนะไม่เรียกว่ามึงนะบ้านคุณไม่มีรัฐบาลมีแต่โจรมานั่งบัลลังก์อยู่ชื่อว่าไอ้ฮุนเซน คุณคุณป่ะชื่อเนี้ยโจรฮุนเซนน่ะไม่เคยสนใจหรอกพวกคุณจะอยู่กันยังไงไม่เคยสนใจหรอกพวกคุณจะเดือดร้อนไหมไม่เคยสนใจหรอกว่าพวกคุณการคุณภาพชีวิตเป็นอยู่ยังไงที่ผ่านมายังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพวกคุณมันก็มีค่าแค่หมากเบี้ยตัวหนึ่งในการเดินเกมเล่นงานกับไทย รู้ตัวหรือยังครับถ้ารู้ตัวแล้วนะอพยพไปอยู่ที่อื่นซะอย่าเอาคนกลุ่มนั้นมาเดือดร้อนเลยระดับจิตระดับใจของเขมรกับไทยต่างกันฟ้ากับเหวอยากให้ผมบอกให้คุณฟังป่ะถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์แล้วสลับบทบาทกันบ้านผมโดนเขมรลุกลานเข้ามาแล้วชาวบ้านเดือดร้อนใช่ไหมคนไทยจะระดมความช่วยเหลือช่วยเหลือคนในหมู่บ้านเนี่ยจนทุกคนเนี่ยคือได้รับความช่วยเหลือเต็มที่ แต่เขมรไม่มีวันนั้นแน่นอนขนาดผู้นำเสพสุขอยู่คนเดียวอยู่บนกองเงินกองทองประชาชนอดอยากอย่างกับขอทาน ตามนี้นะครับเอาไปชั่งน้ำหนักดูดีๆว่าเราควรต้องเริ่มต้นทำยังไง